7-Eleven ในบ้านเราเนี่ยมีมากกว่า 12,000 กว่าสาขาแล้วนะครับ บางพื้นที่เนี่ยแทบจะทับกันเองอยู่แล้ว แต่ทำไมเขาถึงไม่หยุดขยายสักที เป้าหมายจริงๆของเขาคือกี่สาขากันแน่ ในวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับกลยุทธ์การขยายตัวของ 7-Eleven และบทเรียนธุรกิจที่เราจะสามารถได้จากเขาครับ สวัสดีครับ ผมโจนะครับ ผมเป็นนักการตลาดและที่ปรึกษาธุรกิจมา 10 กว่าปีแล้วครับ และในธุรกิจเชนร้านสะดวกซื้อเนี่ย ผมก็เคยเป็นที่ปรึกษาการตลาดด้านกลยุทธ์ให้กับคู่แข่งของ 7-Eleven เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างจะคุ้นเคยกับกลไกการทำงานของธุรกิจนี้ครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนแรกที่เครือ CP เขาจะไปขอ Master Franchise ของ 7-Eleven มาทำเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เพราะในตอนนั้นบ้านเราก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่หลายบริษัทนะครับที่อยากจะได้ 7-Eleven มาทำในประเทศไทยเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วบริษัทแม่ 7-Eleven ในอเมริกาตอนนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจให้ Master Franchise กับเครือ CP นะครับ เพราะว่าบริษัทแม่เขาลองเปรียบเทียบหลาย ๆ อย่างแล้วครับ เขาเห็นว่าเครือ CP เนี่ยมีความเหมาะสมที่สุดที่จะสามารถเอา 7-Eleven ไปทำให้ประสบความสำเร็จในประเทศไทยได้ครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าบริษัทแม่เขาดูที่ตรงไหนครับ เพราะว่าการทำธุรกิจร้านสะดวกซื้อเนี่ยถ้าดูผิวเผินแล้วมันเป็นธุรกิจที่ง่ายๆ ถูกไหมครับ เราแค่ไปเปิดร้านเอาของมาลงและขายให้ได้ มันก็ประสบความสำเร็จแล้ว หลายๆ คนคิดแบบนี้นะครับ แต่หัวใจของเชนร้านสะดวกซื้อจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นครับ เพราะว่าบริษัทไหนจะสามารถทำให้เชนร้านสะดวกซื้อประสบความสำเร็จได้เนี่ยเขาต้องมีระบบโลจิสติกหรือการส่งของที่ดีครับ ดีในที่นี้ผมหมายถึงแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราเดินเข้าไปในร้าน 7-Eleven เนี่ยแล้วเราไม่เจอของที่เราต้องการเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้หลายๆ รอบเราก็จะเลิกเข้า 7-Eleven ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นระบบโลจิสติกหรือการขนส่งสำหรับร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าเพื่อนๆลองไปดูเชนร้านสะดวกซื้อที่เขากำลังมีปัญหาเรื่องโลจิสติกอยู่เนี่ยให้เราไปดูบริษัทถูกดีครับ เพราะว่าเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ย partner ของบริษัทถูกดีเนี่ยเขาบ่นมากเลยนะครับว่าเขาอยากจะได้ของมาลงที่ร้านแต่บริษัทเอามาส่งช้าครับ เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ในธุรกิจนี้ของผมเนี่ยผมมองว่าบริษัทถูกดีเขากำลังมีปัญหาเรื่องโลจิสติกอยู่นะครับ เพราะด้วยความที่เขาขยายตัวไปไวมากเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีเครือข่ายโลจิสติกที่ดีเหมือนกับเครือ CP ในตอนแรกนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทแม่ของ 7-Eleven ในอเมริกาตอนนั้นเนี่ยเขาเลยเล็งเห็นจุดแข็งของเครือ CP ในตรงนี้ครับ เพราะว่าถ้าเขาไปเลือกบริษัทที่ไม่เก่งโลจิสติกมาทำ 7-Eleven ในประเทศไทยในตอนนั้นเนี่ยเราคงไม่เห็น 7-Eleven ในบ้านเราเหมือนทุกวันนี้ครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมเครือ CP เขาถึงเก่งเรื่องโลจิสติกจัง เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเขาทำธุรกิจเกษตรมานานมากๆแล้วครับ และก่อนที่จะเปิด 7-Eleven ไม่กี่ปีเนี่ยเขาทำห้างแมคโครมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการขนส่งโลจิสติกของเขาเนี่ยมันเป๊ะอยู่แล้วครับ เครือ CP เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเขาสามารถทำให้ 7-Eleven ประสบความสำเร็จได้ครับ และในตอนนี้เขายังให้เครือ CP ขยายในลาวและกัมพูชาอีกนะครับ แต่การที่เครือ CP พา 7-Eleven มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เพราะว่าครั้งหนึ่ง 7-Eleven ในบ้านเราเนี่ยเขาเคยมีปัญหาจนเกือบจะไปไม่ไหวแล้วนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในร้านสะดวกซื้อเนี่ยเรามักจะเจอของหายเป็นเรื่องปกติครับ แต่สิ่งที่เขาจะต้องทำคือต้องทำให้เปอร์เซ็นต์ของหายเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ แต่ในกรณีของเซเว่นในช่วงแรกๆเนี่ยปัญหาของหายที่เขาเจอเนี่ยมันไม่ได้มาจากลูกค้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ มันมาจากพนักงานภายในร้านเองเนี่ยแหละครับ เพราะในตอนนั้นที่ 7-Eleven เขาสต็อกสินค้า 100 บาทเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอย่างน้อย 20 บาท มันจะต้องหายไปกับการโดนขโมยครับและถ้าใครที่ทำร้านสะดวกซื้อเนี่ยจะรู้นะครับว่ากำไรของมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วครับและการที่เขาโดนขโมยไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสามารถทำให้เชนร้านสะดวกซื้อของเขาเจ๊งไปได้เลยนะครับมันเลยทำให้เครือ CP เนี่ยเขาต้องมาจริงจังกับปัญหานี้ครับเขาก็เริ่มพัฒนาระบบของเขามากกว่าเดิมทำให้การขโมยของเนี่ยยากขึ้นนะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสำหรับทุกวันนี้ผมก็ยังคิดว่า 7-Eleven เขายังมีปัญหาเรื่องของหายอยู่นะครับแต่เปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อยมากๆไปแล้วครับและสิ่งที่เชนร้านสะดวกซื้อพวกนี้ทำเนี่ยคือการที่เขาจะบวกเปอร์เซ็นต์ของหายเข้าไปในราคาสินค้าด้วยครับเช่นถ้าสินค้าตัวนี้มีราคา100 บาทแล้วอัตราของหายเนี่ยมัน 1-2% ใช่ไหมครับเขาก็จะเอา 1-2 บาทเนี่ยใส่เข้าไปในราคาด้วยครับเพราะฉะนั้นราคาที่เขาจะมาขายให้เราเนี่ยก็คือ102 บาทครับเอาง่ายๆเลยคือเขาต้องผลักความรับผิดชอบมาให้กับผู้บริโภคอย่างพวกเรานี่แหละครับถ้าเราอยากจะเห็นปัญหาที่ 7-Eleven เจอในตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถไปดูบริษัทถูกดีได้นะครับเพราะว่าบริษัทถูกดีในตอนนี้เขามีปัญหาการฟ้องร้องกับ partner ของเขานะครับซึ่งหนึ่งในการฟ้องร้องที่เราเห็นเนี่ยคือการที่บริษัทถูกดีเขาฟ้อง partner ว่ามาขโมยของภายในร้านนะครับซึ่งถ้าใครที่ยังไม่คุ้นเคยกับระบบ partner ของร้านถูกดีเนี่ยคือเราต้องมีร้านโชห่วยอยู่แล้วนะครับถ้าเราผ่านเกณฑ์ของเขาเนี่ยเขาจะมาแต่งร้านและซื้อของมาลงในร้านให้เราครับแล้วถ้าเราขายของได้เท่าไหร่เนี่ยค่อยไปแบ่งกำไรทีหลังครับเพราะฉะนั้นของที่วางขายในร้านถูกดีเนี่ยคือบริษัทเขาลงทุนให้นะครับทางร้านไม่ต้องซื้อของสต็อกเองซึ่งเพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมครับว่าขนาด 7-Eleven ที่แฟรนไชส์เขาซื้อของเองสต็อกของเองเนี่ยเขายังมีปัญหาเรื่องของหายเลยครับแล้วนี่บริษัทถูกดีเขาลงทุนซื้อของให้อีกเนี่ยผมจะไม่แปลกใจเลยนะครับที่เขาจะเจอปัญหาของหายเหมือนกันมันเลยเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมเครือ CP เขาถึงระมัดระวังกับเรื่องนี้จังครับเพื่อนๆเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องที่คนบอกว่า 7-Eleven เขาเอาเปรียบซัพพลายเออร์ของเขาไหมครับที่ถ้าจะเอาของมาขายในร้าน 7-Eleven เนี่ยเขามีกฎอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมดครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นการเอาเปรียบจริงหรือเปล่าครับแต่เท่าที่ผมเคยสัมผัสธุรกิจเชนร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่บริษัทเขาจะต้องเข้มงวดกับซัพพลายเออร์ครับอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับว่าถ้าเราเข้าไปในร้าน 7-Eleven เนี่ยแล้วไปหาของที่เราต้องการไม่เจอบ่อยๆเราจะกลับเข้าไปอีกทำไมครับและปัญหาของขาดพวกนี้มันจะเกิดจาก2สาเหตุนะครับ1ก็คือระบบโลจิสติก2ก็คือเรื่องซัพพลายเออร์นี่แหละครับถ้าซัพพลายเออร์ไม่สามารถเอาของมาลงให้กับ 7-Eleven ได้ตลอดเนี่ยมันจะทำให้ทั้งระบบของ 7-Eleven 12,000 กว่าสาขาเนี่ยเสียหายไปเลยนะครับและการขยายของ 7-Eleven ในบ้านเราเนี่ยเขาทำตามตำราการตลาดร้านสะดวกซื้อแบบ 100% เลยนะครับเพราะว่าในชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าสะดวกซื้อเพราะฉะนั้นการขยายตัวของเขาเนี่ยต้องไปโฟกัสที่ความสะดวกที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้กับกลุ่มลูกค้าของเขาครับเช่นถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเขามีสาขาอยู่เยอะมากหลายๆสาขาเนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามถนนกันเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้ามาพูดกันตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาทำถูกแล้วนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าถ้าเรากำลังเดินเดินอยู่เนี่ยแล้วนึกอยากจะเข้าร้าน 7-Eleven ขึ้นมาแต่เราหันไปมองดันเห็นว่าร้าน 7-Eleven เนี่ยอยู่อีกฝั่งของถนนครับซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าการข้ามถนนในประเทศไทยเนี่ยคือการวัดดวงเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมานิดนึงเนี่ยเราสามารถเกิดอุบัติเหตุถึงชีวิตได้เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการข้ามถนนในประเทศไทยเราเนี่ยมันคือความไม่สะดวกครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลที่ 7-Eleven ต้องไปเปิดอีกฝั่งด้วยครับเพราะถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้า 7-Eleven ไม่ไปเปิดคู่แข่งของเขาก็จะไปเปิดอยู่ดีถูกไหมครับแล้วในโลกของธุรกิจเนี่ยถ้าใครเร็วใครได้นะครับดังนั้นเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าถ้าเป็นทำเลในเมืองที่มีคนผ่านเยอะๆเนี่ย 7-Eleven จะต้องอยู่ทุกๆทางครับเพื่อที่จะให้มันสะดวกที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับพวกเราไงครับแล้วอีกอย่างเราต้องเข้าใจนะครับว่าธุรกิจเชนร้านสะดวกซื้อพวกนี้เขาไม่ได้แข่งกันแค่ที่สินค้าแค่โลจิสติกนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยเนี่ยคือเรื่องของทำเลถูกไหมครับแล้วตัวทำเลเนี่ยมันไม่ได้ผุดขึ้นมาอยู่ทุกๆวันเพราะฉะนั้นการขยายตัวในธุรกิจเนี้ยถ้าไม่พึ่งแฟรนไชส์นะครับมันจะมีต้นทุนที่สูงมากๆเลยครับเพราะว่าธุรกิจที่มันมีอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเกี่ยวเนี่ยเขาต้องพึ่งแฟรนไชส์ครับและอีกหนึ่งเหตุผลที่คู่แข่งในตลาดไม่มีทางสามารถชนะ 7-Eleven ได้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่า 7-Eleven เขามีระบบแฟรนไชส์และ branding ที่แข็งแกร่งมากๆครับเพราะว่าทุกวันนี้เราก็เห็นกันอยู่นะครับว่าคนที่อยากจะเปิดร้านสะดวกซื้อเนี่ยเกือบจะร้อยทั้งร้อยเขาก็อยากจะได้ร้าน 7-Eleven ถูกไหมครับเพราะถ้าเราไปดูคู่แข่งในตลาดของเขาอย่าง Family Mart และ Lawson เนี่ยเขายังไม่ได้มีระบบแฟรนไชส์และ branding ที่แข็งแกร่งเท่ากับ 7-Eleven ครับดังนั้นการที่คู่แข่งของเขาจะสามารถไปดึง partner มาร่วมเปิดร้านกับเขาได้เยอะๆเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ไม่มีทางสู้ 7-Eleven ได้หรอกครับแล้วถ้า Family Mart กับ Lawson ไปเปิดสาขาเองเลยเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าเขาสามารถทำได้ครับแต่เขาจะต้องใช้เงินทุนมหาศาลเลยครับมันเลยเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะไม่ไปเปิดเยอะๆเองเลยครับและถ้าจะถามว่าเขาจะไปหยุดอยู่ที่กี่สาขากันแน่ผมบอกเลยนะครับว่าในธุรกิจนี้เขายังไปได้อีกไกลครับเพราะว่าธุรกิจเชนร้านสะดวกซื้อแบบนี้เขาจะโตไปกับความเจริญของประเทศครับเราเลยจะเห็นนะครับว่าทำเลไหนที่มันเจริญมากๆเนี่ยเราจะเห็นร้านสะดวกซื้อเยอะครับและในประเทศไทยเราเนี่ยที่เป็นประเทศกำลังพัฒนายังมีอีกหลายพื้นที่มากๆครับที่เขากำลังรอการพัฒนาอยู่ครับเพราะฉะนั้นธุรกิจเชนร้านสะดวกซื้อพวกนี้เขายังจะสามารถขยายสาขาออกไปได้อีกเยอะครับเพื่อนๆคนไหนเคยไปเกาหลีใต้เนี่ยจะรู้นะครับว่าเขาเป็นประเทศที่มีร้านสะดวกซื้อเยอะมากครับเพราะว่าในประชากร 1,800 คนเนี่ยเขาจะมีร้านสะดวกซื้ออยู่1ล้านครับถ้าเป็นในประเทศไทยเราเนี่ยเพื่อนๆลองเดาสิครับว่าสัดส่วนของร้านสะดวกซื้อกับประชากรเท่าไหร่ครับประชากร 5,500 คนต่อ1ร้านสะดวกซื้อครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเขาจะยังขยายสาขาออกไปได้อีกเยอะครับแต่เขาจะขยายสาขาได้มากและเร็วแค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารประเทศของรัฐบาลนะครับซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ารัฐบาลโดยรวมเขามีประสิทธิภาพมากแค่ไหนครับและอย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้งนะครับว่าในใจของผมเนี่ยผมก็อยากจะให้มีแบรนด์ร้านสะดวกซื้อเยอะๆนะครับเพราะว่าพวกเราจะได้มีตัวเลือกแต่จากที่ผมเคยสัมผัสธุรกิจนี้มาเนี่ยผมก็รู้เลยครับว่าภายใน5ปีถึง10ปีข้างหน้าเนี่ยเราคงจะเห็น 7-Eleven ในประเทศไทยเป็นหลักครับ